นี่น้องสีม่วงนะคะ น้องสีม่วงง่วงนอนหรือเปล่าลูก ทำหน้าค้อนไหม ทำหน้าค้อนไหมคะ ทำหน้าค้อนไหมหันเอียงข้างอีกด้านหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งค่ะ เอาอันนี้ให้ดูหลังจ้ะ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง โอเค วางลงค่ะ วางน้องลงอ่ะ วางน้องลง ไหนดูสิ น้องสีม่วง ปรับกล้องให้นะ สาวน้อย สาวน้อยสีม่วง สวยจังเลย ไหนดูสิ หันน้องมาไหนดูด้านข้างลูกท่านี้แหละค่ะ ท่านี้ให้ดูจุดสิ น้องตัวนี้จะจุดเยอะหน่อยนะคะ ใครที่ชอบจุดเยอะนะ ก็คือต้องเลือกตัวนี้นะคะ จุดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีกระจายทั่วตัวน้องเนาะ นะคะ อีกด้านหนึ่งล่ะคะ จุดอีกข้างหนึ่งค่ะ
อีกด้านหนึ่งครับ ได้ค่ะ
อีกด้านหนึ่งนี่ จุดน้องเขาก็กระจายเยอะเหมือนกัน แต่อีกฝั่งหนึ่งจะเยอะกว่า แล้วก็ยังมีจุดซ่อนอยู่เนาะ เดี๋ยวมันยังจะขึ้นมาอีกนะคะ แต่ดูหน้าน้องนะ คราวนี้หน้าน้องเนี่ย คราวนี้พอดูที่หน้าน้องเนี่ยก็คือว่า ไหน น้องยืนเหรอ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้คือดูที่หน้าน้องนะคะ มีจุดประปราย 3 4 5 6 จุดนะคะ โดยรวมก็คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเขาเรียกว่าหน้าปากไม่มอม ปากไม่มอม หน้าถือว่าเกลี้ยง เกลี้ยงในที่นี้คือไม่ใช่หน้าโล้น แต่หมายถึงว่าหน้าไม่เป็นปื้นนะคะ การที่มีจุดประปรายอย่างนี้ก็คือตามธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็น้องขอบตาดำด้วย ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ ขอบตาดำทั้งสองข้างเลย จมูกก็ดำเกือบเต็มจมูกด้วย นี่ส่วนมากตัวไหนที่จุดเยอะจะจมูกเขาจะดำแบบเนี้ยนะคะ เอ้ยหน้าตาน่ารักไหมดู เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะ สุดแล้วเหรอเนี่ย นี่ใครถูกชะตาหนูบ้างเนี่ยซูมให้เห็นหน้าน้องเลย ไหนลูกหันหน้ามาดิ อย่ายกสูงเกินไปค่ะ มันไม่เห็นค่ะ ต่ำเกิน นิดนึง อุ้ยน่ารักมากเลยลูก นี่ โตมานะจะสวยมากตัวนี้จุดเขาเข้ม แล้วก็จุดเขากระจายสวย เดี๋ยวโตมาเนี่ยสวยแน่นอนเลย ปล่อยน้องลงนะคะ ให้น้องเดิน ไหนให้น้องลอง วิ่งเล่นอะไรของน้องนั่นแหละค่ะ ไม่เป็นไร นี่ใส่หางดุกดิกดุกดิกแปลว่าอารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดี หยอกละหยอกละกัดกางเกง ส่วนข้างบนพ่อปองโก้ ว้าว พ่อปองโก้ นิ่งมากเลย ใครร้องไห้เนาะ สีน้ำเงินร้องไห้อยู่ ตลกพ่อปองโก้จัง พ่อปองโก้นิ่งมาก
Background
พ่อปองโก้เป็น background ให้ ไหนเต็งลองปล่อยซิน้องเขาจะเดินไปถึงไหน อ่ะใส่หางสวิงวิงโก้เลย อยากเล่นกับผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ง่วงนอน ตาแดงเบิร์ดปองโก้
เริ่มเริ่ม เริ่ม
ไปแล้วไปแล้วเอาน้องมาเร็วเอาน้องมา
มาเนี่ย นี่นี่นี่มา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  เร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว นี่มา นี่มา ไปไหนนะ โอ้ติดพุง ติดพุง อยากไปแต่ติดพุง อยากไปแต่ติดพุงค่ะ ไปไหนแล้ว
หลุดเฟรมแล้ว
ไปทางโน้นมั้งอ่ะไป จะไปไหน
นะคะ ใครชอบตัวนี้นะ ปากไม่มอมนะคะ ลูกหมาบ้านนี้ไม่มีปากมอมเลย แต่จะมีแบบที่มีจุดบ้างแบบนี้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ บางตัวก็จะหน้าเกลี้ยงไปเลยนะคะ บางคนก็จะชอบแบบขอบตาดำ จมูกดำ มันก็จะเป็นความเด่นไปอีกแบบนะคะ นี่แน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 ่เริ่มอยากเล่นนะลูก โอ้นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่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  ว่าไง คันต่อคอ นั่นไงนั่นไงเล่นละเล่นละเล่นละ พอแล้วนะ